สบายดี ภาษาลาวเรียกว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะพามาเที่ยวหอพระแก้วนะครับตรงข้ามกับวัดศรีสะเกษซึ่งคลิปที่เราได้พาไปเที่ยวมานะครับ
แล้วฝาก Subscribe กระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทนายเวชด้วยนะครับโอเค
เราข้ามมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหอพระแก้วนะครับ หอพระแก้วก็เป็นสถานที่สำคัญของนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความเก่าแก่และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ระหว่างไทยกับลาวนะครับ หอพระแก้วเนี่ยจะเดิมเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตนั่นเอง ซึ่งแต่เดิมประดิษฐานอยู่ที่ หอพระแก้วแห่งนี้นะครับ แต่นี้ก่อนเข้าไปเราก็ มาต้องซื้อบัตรนะฮะซื้อบัตรเข้าไปชม อ่ะอดินบัตร ฟังแนะนำหน่อยดีว่ามีอะไรบ้าง
อดีหอพระอ่ายินดีต้อนรับ พิพิธภัณฑ์หอพระแก้วเนาะเจ้าข้างในจะมีอ่าพระพระประธานแล้วก็ อ่าพระเก่าพระเก่าแก่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
อายุที่นี่นะวัด
อายุราวๆเกือบห้าร้อยกว่าปีแล้ว
โอ้
เนาะ
สมัยลานนา
สมัยล้านช้างเจ้า
อ๋อลานช้างลานช้าง
แม่นแล้วอันนี้บูรณะมาใหม่
อ๋อ
จากบูรณะล่าสุดปีสองพัน สิบห้าประมาณ
โอเคข้อมูลของวัดหอพระแก้ว
หอพระแก้ว อ่าด้านเทิงจะมีผู้ อธิบายให้ตื่ม
อ๋ออ๋อมีอะไรที่บ้าน
เจ้า แม่นแล้ว
ขอบคุณบ้างตามมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับหอพระแก้วนะครับ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงของสปป.ลาวนะครับ ทางเข้าด้านหน้านี่ครับก็จะเป็นลานสวนดอกไม้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นที่ สวนหย่อมนะครับ ก็จะมีเขียนว่าพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วนะครับ ด้านขวานี่นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ ชมวิวสวนดอกไม้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปตัวหอพระแก้วนะครับ เราก็เดินเข้าไปนะครับจากหลังจากที่เราชมสวนหย่อมนี่ทางเดินเข้าไปหอพระแก้วนะครับ หอพระแก้วก็เป็นอาคารทรงไทยสมัยล้านช้างนะครับ ก็ซึ่ง มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ อันนี้แต่เดิมก็อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานเดิมของพระแก้วมรกตนะครับ ปัจจุบันเราก็ย้ายไปที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ อันนี้ก็ทางขึ้นนะครับ สวยงามมากครับ ด้านหน้าก็เป็น ทางขึ้นที่งดงามนะครับ ประตูซุ้มทางเข้าก็จะเป็นลวดลายสีทองนะครับสวยงามนะครับ เป็นประตูทางเข้า ด้านในนี่ก็ห้ามถ่ายรูปนะครับ คลิปวิดีโอทั้งหมดห้ามถ่ายได้แต่ด้านนอกนะครับ ซึ่ง ลักษณะก็จะเป็น ศิลปะงดงามด้วยแกะสลัก ด้วยไม้ขนาดใหญ่มีลวดลายศิลปะแบบลาวนะมีความวิจิตรอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ วัดแห่งนี้ด้านข้างเราก็เดินเข้าไปนะครับ เราสามารถเดินเข้าไปชมด้านในนะครับ เดินเข้าไปชม นะฮะ ด้านในที่ซึ่งมีความงดงามนะครับ มีความงดงามนะนี่ก็จะมีพระพุทธรูปนะอยู่รอบๆด้านข้างแต่ละซุ้มประตูหน้าต่างนะครับก็จะมีองค์พระโดยรอบนะครับซึ่งสวยงามนะครับเป็นสีทองนะครับเป็นเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติที่ได้มาเที่ยวนะครับแห่งนี้ก็ต้องมาวัดที่หอพระแก้วนี่นะครับด้านนี้ก็สวยงามไม่ว่าจะเป็น เสาประตูหน้าต่างนะครับเคลือบลวดลายศิลปะสถาปัตยกรรมแบบลานสมัยล้านช้างนะครับซึ่ง สวยงามมากนะครับอันนี้เราก็ได้เดินชมรอบๆนะครับดูความ สวยงามนะครับเป็นสิ่งที่ล้ำค่าของชาวสปป.ลาวนะครับก็มีพระพุทธรูป ลายล้อมอยู่รอบพระอุโบสถด้านในนะครับ ด้านในก็ยังมี สิ่งประดิษฐานนะครับแท่นนะบูชาที่สมัยพระแก้วมรกตยังอยู่ที่นี่นะครับก็ยังเก็บไว้เป็น ศิลปะแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของชาวสปป.ลาวนะครับ อันนี้ก็รอบๆนะครับแล้วก็พาเดินชม นะงดงามความสวยงามของหอพระแก้วสปป.ลาวนะครับอยู่ในเวียงจันทร์ครับเราก็พาเดินชมไปรอบๆนะครับ วัด ที่หอพระแก้วนี่เดิมเป็นวัดนะครับแต่ตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับความงดงามนะแต่ละประตูก็จะจะมีพระพุทธเจ้านะแล้วก็มีองค์พระนะเป็นปรางยืนและปางนั่งนะครับโดยล้อมรอบของหอพระแก้วนะครับซึ่งเป็นงดงามมากนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งเสาทั้งประตูหน้าต่างทำด้วยลวดลายศิลปะวัฒนธรรมนะต่างชาติมักนิยมมาชมหอพระแก้วซึ่งเป็นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่สำคัญของสปป.ลาวนะครับ ชาวลาวก็เมื่อมีโอกาสมากรุงเทพเขาก็มักจะมา สักการะพระแก้วมรกตที่กรุงเทพนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเคยอยู่ที่ประเทศลาวที่หอพระแก้วแห่งนี้นะครับอันนี้เราก็ได้เช่าเช่าพระมาองค์นะครับทุ่งเศรษฐีนะครับด้านในนะครับนี่เป็นที่เราเข้าไปด้านในด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับเสียดายเราไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปด้านในนะครับก็เป็นเราก็มาชมด้านนอกนะครับอันนี้ก็มีความงดงามของของหอพระแก้วนี่ด้านหน้านะก็เป็นสวนหย่อมด้านหน้านะครับเราก็เดินเราก็จะเดินออกผ่าน เที่ยวชมสวนหย่อมนะครับอันนี้ก็มีความงดงามสวยงามนะครับก็เป็น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทนายเวชด้วยครับโอเค
สถานที่ท่องเที่ยวแห่ง ดังของสปป.ลาวนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องทนายเวชด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ